สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ ก็หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำนะคะเป็นคลิปนะคะแรนดอมนะคะในไลฟ์สดนี้ในหัวข้อนี้นะคะกับหัวข้อ Big Surprise ที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาลเร็วๆนี้นะคะ Big Surprise นะคะที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาลในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะก็ กดไลค์กดแชร์นะคะไว้เลยนะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยพี่สุชาดาสวัสดีค่ะเม้นแรกเลย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ รางวัลที่1เข้ารัวๆเลยค่ะ เดี๋ยวใบเตยขออนุญาตเข้าไปเช็คทั้งช่องแดงแล้วก็ช่องฟ้าก่อนนะคะว่าสัญญาณขึ้นชัดหรือเปล่านะคะเมื่อคืนก็ เพิ่งจุดเทียนนะคะ จุดเทียนไปนะ จุดเทียนไปนะคะ เมื่อคืนนี้อ่ะ เดี๋ยวนะใบเตยขอดูก่อนนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ ในวันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ไพ่ยิปซีด้วยเนาะก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ขอให้เป็นเรื่องเงินและความรัก สวัสดีค่ะ Happy Everyday ใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับยามสายจะเที่ยงแล้วนะคะ หลายๆท่านเนี่ยกินข้าวกันหรือยังคะทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงไม่รู้ว่าทานข้าวกันหรือยัง แต่ก็มาพูดคุยกันนะคะ พี่รีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แอปฟ้าเป็นยังไงหนอ ชัดเจนหรือเปล่า สัญญาณมาไหมนะคะ ฝากเช็คให้หน่อยนะ แอปฟ้ามาหรือยัง แอปฟ้าพี่รุ่งส่องแสงสวัสดีค่ะ โอ้โห ยินดีต้อนรับนะคะ มาพูดคุยกันนะ วันนี้เราก็จะมาส่งพลังงานดีๆให้กันนะคะ โอเค ใบเตยพิมพ์คำว่าจักรวาลไม่ถูกพิมพ์เป็นตักกวาลนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังก็แล้วกัน นะ มาหรือยังมาหรือยังเรียกเพื่อนมาก่อนเลยนะคะ เรียกเพื่อนมาก่อนเลย วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงเรื่องของ Big Surprise นั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์เรื่องไหนเรื่องอะไรนะคะ เราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันในหัวข้อนี้นะคะกำลังรอเงินอยู่ขอให้ได้มาอย่างสะดวกไม่มีอุปสรรคราบรื่นราบรื่นทุกประการนะคะ แม่หมอขออนุญาตเบรกกาแฟสัก2 วินาที มา เริ่มที่ชุดนี้ ใครเข้ามาช่วงไหนก็รับคำทำนายดีๆได้เลยนะคะ มาค่ะ พลังงานของเรานะเวลานี้เป็นยังไงนะคะ จุดเทียนไปเมื่อคืนรู้สึกโล่งใจสบายใจนะคะ มาเลยค่ะ อู้ พลังงานแรงมาก มาค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ใบแรกมาแรงมากนะคะ แรงมากนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่เดทเลย10 ดาบเลย และ8เหรียญค่ะทีนี้ทำไมไพ่มันถึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะที่เข้ามาไลฟ์นี้นะคะ คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเจอศึกหนักหลายด้านนะคะ ชีวิตมันอีหลุกขลุกขลักหลายสิ่งอันเจอปัญหารุมเร้าร้อยแปดพันประการนะคะ ล้มลุกคลุกคลานเป็นว่าเล่นนะ เหมือนจะดีก็ยังไม่ดี เหมือนจะโดนก็ยังไม่โดน คุณยุ้ยสวัสดีค่ะ คุณ พฤทธิรัตน์หรือเปล่าอ่านไม่แน่ใจอ่านผิดหรือถูก คุณพี่แอนฟิลคุณรุ่งแสงรุ่งสองแสงนะคะ ใครเป็นแบบนี้อยู่รู้สึกว่าเหมือนจะมีโชคก็สะดุดนะ สมมุติว่าซื้อมันก็ใกล้เคียงแต่มันไม่ถูกนะคะ หรือ เหมือนจะมีเงินก็ไม่มีนะ มีเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ มาเป็นก้อนก็เยอะนะ แต่บางทีมันไหลเข้าแล้วมันก็ไหลออกไปเลย มีไหมหรือทำอะไรแล้วรู้สึกว่า ทำคุณบูชาโทษนะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่บางทีตัวเองเนี่ยโดนเอาเปรียบโดนทรยศโดนหักหลังก็มีนะคะ โดนทิ่มโดนแทงก็มีหรือสุขภาพร่างกายมัน ไม่ค่อย กระปี้กระเป๋าไม่ค่อยสดใสเครียดง่ายหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นฝันร้ายฝันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นไหมถ้าคุณเป็นอยู่เนี่ยเรามาคุยกัน หรือบางคนเพิ่งลาออกจากงานหรือติดลมในความสัมพันธ์ไหนความสัมพันธ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีไหม บางคนรู้สึกว่าชีวิตมันสะดุดนะคะมีไหมคะถ้าเป็นแบบนี้อยู่เดี๋ยวเรามาคุยกันทั้งๆที่เราก็พยายาม ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจใช้ชีวิตอย่างดีเราเต็มที่กับทุกอย่างแล้วเราก็คุณต้นสวัสดีค่ะ แล้วเราก็ไม่เคย ไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะ อยู่กับแบบอะไรที่มันถูกต้องถูกระเบียบถูกกฎถูกกติกาถูกทุกสิ่งไม่เอาเปรียบใครคุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะแต่ชีวิตมันก็สะดุดอยู่ล้ำไปเหมือนจะฟูก็ไม่ฟูเหมือนจะปังก็ไม่ปังสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มจะมีโมโหแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามนะบางคนอยู่ในลัคนาราศีพิจิกธาตุลมหรือธาตุดินสู้ชีวิตสุดจิตสุดใจนะคะล้มลุกคลุกคลานชีวิตไม่ง่ายนะคะกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันไม่ง่ายเลยนะคะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากๆพี่สุภาพสวัสดีค่ะ อดทนนะคะขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเต็มที่กับทุกอย่างนะคะแต่ผลลัพธ์มันยังไม่คุ้มค่าคุ้มราคาเท่าที่ควร เจอศึกหนักรอบด้านนะคะเจอศึกหนักรอบด้านชีวิตมันอะไรนักหนาอะไรนักหนานะคะ หกไม้เท้า โอ้จริงๆต้องบอกว่า โลกนี้มันก็ไม่ได้ดูแบบว่าน่ากลัวขนาดนั้นเนาะในวันที่เราเจอมรสุมชีวิตนะคะเจอคลื่นที่มันเป็นคลื่นที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะคะซัดพาเราเข้าฝั่งเนี่ยนะต้องบอกว่าทุกๆบทเรียนทุกๆบททดสอบที่เราเจอในชีวิตนะคะมันทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็มี skill ทักษะในการเอาตัวรอดขั้นเทพนะคะคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะไม่รู้ว่าพลังงานเราตรงไหมถ้าตรงเนี่ยมาฟังคุณมี skill ทักษะการเอาตัวรอดขั้นเทพเป็นคนเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ รู้จักทางหนีทีไล่เอาตัวรอดได้นะคะล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะนะคะท้ายที่สุดใบเตยเชื่อว่าไอ้ทุกๆบททดสอบที่มันเข้ามานี่แหละมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยยกเราเป็นเขาเรียกอะไรไอดอลเลยนะมองเราเป็นแบบอย่างแล้วก็เขาเรียกอะไรเลือกที่จะทำบางอย่างให้มันเหมือนเรา อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นนะทีนี้เนี่ยเราจะมาดู Big Surprise นะคะขอสับไพ่ใหม่ Big Surprise ที่จักรวาลจะจัดสรรให้กับเราคืออะไรใครที่มาอยู่ในไลฟ์นี้แล้วฟังไปพร้อมๆกันไม่ต้องเชื่อใบเตยทั้งหมดก็ได้ใช้วิจารณญาณในการฟังเอาไปกรองเอาไป คิดตกผลึกความคิดดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะใช่ไม่ใช่ไม่ต้องเชื่อกันทั้งหมดก็ได้ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะคุณมณีรัตน์สู้มากเก่งมากเลยค่ะบททดสอบเยอะเนาะ แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ในทุกๆวันนะคะ เมื่อคืนจุดเทียนไปแล้วนะคะก็ราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะชีวิตก็ ขอให้โฟลว์ไหลลื่นนะคะแสงเทียนส่องประกายอ่ะ Big Surprise ที่คุณจะได้รับนะคะ Big Surprise ที่คุณจะได้รับนะคะคืออะไรจักรวาลจะจับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เราเรื่องไหนเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ แฟนที่เพิ่งเลิกกันแยกกันอยู่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะโอ้มีหน้าพลังงานขึ้น10ดาบเยอะนะวันนี้ อ่ะ6ไม้เท้า ไพ่ใบเดิมนะคะไพ่ใบเดิมโอ้7เหรียญ9ดาบนะคะจริงๆต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาใบเตยว่ามันเป็นเรื่องของชัยชนะ victory ชัยชนะการเฉลิมฉลองจากความพยายามจากความตั้งใจคุณนรินทร์สวัสดีค่ะคุณสุบินสวัสดีค่ะความขยันตั้งใจความแบบว่าที่เราใช้ความสามารถของเราเนี่ยในการทำอะไรด้วยความอดทนด้วยความสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจคุณสมชายสวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าเรากำลังจะได้รับชัยชนะที่มันเป็นชัยชนะที่จะนำพาตัวเราให้เข้าไปอยู่ในจุดที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือเหลืออยู่เหลือกินได้ผลตอบแทนได้ผลลัพธ์ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคา ธุรกิจกำไรค้าขายงอกเงยการทำงานเจริญก้าวหน้าเติบโตนะคะแต่คุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก หยุดคิดไม่ได้เลยไม่ว่าชีวิตจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่รู้ฉันคิดมากไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องไปจัดสรรหรือพยายามคัดสรรคัดกรองความคิดของเราให้ดีเพราะว่าความคิดเป็นนายเรานะคะบางทีเนี่ยการที่เราคิดแบบจิตปรุงแต่งมากเกินไปมันจะทำให้เราเองเป็นทุกข์มันจะทำให้เราเองไม่มีพลังชีวิตที่ดีมันจะทำให้เราเองเนี่ยเสียศูนย์จากความคิดนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ให้ดีแล้วคุณจะปังมากเลยนะคะ คุณจะปังมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า Big Surprise นะคะที่เรากำลังจะได้รับนะจากจักรวาลนะคะคือเรื่องอะไร น้อมรับคำทำนายขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะขอให้สิ่งดีๆเข้ามาขอสิ่งที่ไม่ดีสิ่งร้ายๆผ่านพ้นสาธุค่ะ Big Surprise จากจักรวาลที่เราจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะขอให้ไพ่จุดเทียนนะ เปิดทางนะคะเปิดประตูโชคลาภให้กับกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เข้ามาเจอใบเตยในคลิปนี้โอ้มีใครอกหักช้ำรักเลือกหรือเขาเรียกอะไรอกกลัดหนองไหมคะ มันช้ำรักอกกลัดหนองนะคะเหมือนถูกเขาเรียกอะไรพันธนาการไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวหนามทิ่มแทงใจดาบทิ่มแทงใจเนี่ยใครเจ็บปวดรวดร้าวเสียอกเสียใจอยู่ชีวิตกำลังจะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆเหล่านี้ไปนะคะเนี่ยนะโดนสะบัดแรงอยู่เหมือนกันนะรูปปืนขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็รูปเทวดานะคุณได้รับการอวยพรจากเทวดาประจำตัวของคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะเนี่ยผู้หญิงที่ซ่อนอาวุธไว้ข้างหลังมันเป็นลักษณะของคนที่ มีศักยภาพบางอย่างที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้แล้วมันยังไม่ได้แบบว่าง้างออกมาใช้นะคะ โอ้แรงมากแรงมากแรงมากสองใบนี้การเสพติดอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเงามืดเนี่ยรูปเนี้ย มันเป็นเหมือนคนที่ติดโทรศัพท์ตลอดเวลาคือ ตื่นเช้ามาต้องใช้เลยอะไรเงี้ยหรือคือบางอย่างอ่ะเราจะต้องดีท็อกนะคะโซเชียลมีเดียที่เราใช้อ่ะคือเราจะต้องดีท็อกมีการดีท็อกก็คืออาจจะไม่ใช้สัก1 ชั่วโมงงดก่อนนอน1 ชั่วโมงแล้วนอนอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะงด วันอาทิตย์วันศุกร์วันเสาร์สัก1 วันหรือว่าเราอาจจะเหมือนพยายามที่จะห่างจากโซเชียลมีเดียบ้างหรือว่าอย่าไปเสพโซเชียลมีเดียที่มันทำให้เรา คิดลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรที่มันเหมือนเป็นการเสพติดอะรูปผู้หญิงตรงเนี้ยที่มีงู เห็นไหมคะงูกำลังแบบว่าเรื้อยรัดนะคะแล้วมันก็เป็นรูปที่น่าจะโดนเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นแม่หมอขอปิดไว้ดีกว่านะคะมันเป็นลักษณะของการเสพติดการหลงไหลอะไรที่มันเป็นลักษณะของสิ่งที่มันทำให้เรามัวเมานะคะรักเขามากๆหลงไหลเขามากห่วงเขามากรักเขามากทุกอย่างต้องเขาอะไรก็เขารอแชทเขา เจ็บปวดก็รอเขาหรือว่าการที่เราเสพติดอะไรบางอย่างที่มันเป็นลักษณะของอาจจะเป็นอาหารการกินขนมหวานหวานกาแฟชาที่เราติดมากเกินไปนั่นก็ติดเหมือนกันนะเนี่ยหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่เราอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่มัน เป็น เมื่อกี้มีสายอะไรเข้าไม่รู้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่มันทำให้เราลุ่มหลงมัวเมาหรืออาหารการกินของอะไรบางอย่างที่เราติดมากเกินไปยาแก้ปวดหรืออะไรบางอย่างอะไรพวกนี้นะคะเหมือนเราจะต้องไปจัดสรรคัดกรองไปดีท็อกพลังงานลบๆเหล่านี้ออกไปให้ได้ถ้าเราดีท็อกตรงนี้ออกไปได้ชีวิตของคุณจะฟูมากจะฟูมากจริงๆนะคะคุณจะต้องไป อาจจะใช้เกลือทะเลเกลือแกงบ้านเราก็ได้นะคะตั้งบนโต๊ะทำงานหรือว่าตั้งบนหัวเตียง ตั้งไว้ในห้องแต่งตัวห้องนอน โซฟาหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกอะไรพวกนี้นะคะก็ไปเคลียร์ตรงนี้แล้วเราเองจะดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเป็นพลังงานด้านลบที่มันทำให้ดวงเราไม่ฟูนะแล้วมันก็มีคนที่พยายามจะเขาเรียกว่าอะไร ทำลายนะคะสิ่งที่เราสร้างมาน่ะอาจจะเป็นหัวใจดวงน้อยๆของเราก็ได้ที่เราแบบเฮ้ยฉันสร้างมาฉันรักของตัวเองฉันดูแลตัวเองมาดีตลอดแต่ว่าอยู่ดีๆมันมีคนมาทำลายหัวใจคุณคุณอย่าให้ใครมาทำร้ายคุณมาทำลายหัวใจคุณนะทั้งๆที่ใจดวงนี้มันเป็นของคุณนะอย่าให้ใคร เอาหัวใจเอาความรู้สึกของเราไปโยนทิ้งโยนขว้างไม่สนใจเยดีนะโอเคไหม ทีนี้เนี่ยใบเตยมองว่าเราจะมีความสุขนะชีวิตของเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ได้รวยไม่ได้ perfect ทุกด้านแต่คุณจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปรับตัวได้เราวางตัวเป็นเราวางเฉยเราพร้อมที่จะแบบว่ารับโอกาสใหม่ๆเข้ามานี่เราจะเริ่มวางแผนเก็บออมเก็บหอมรอมริบอย่างจริงจังในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเราจะเริ่มวางแผนจริงจังมากขึ้นก็ใบเตยว่าเซอร์ไพรส์จากจักรวาลหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ เงินทองนะคะที่มันจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นการหลุดพ้นจากวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรหลุดพ้นจากคนไม่ดีต่างๆการที่เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนที่ดีนะคะที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะคะหรือแม้แต่คู่ชีวิตนะคะคนที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิตคุณไปส่วนคนที่ใช่ก็จะวนกลับมานะคะเป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องของการเกี่ยวก้อยสัญญาเห็นไหมคะเป็นคู่ที่มีพันธสัญญาหรือเราอาจจะได้ขอบคุณ Super Thanks นะคะ คุณกินตวยเอมี่หรือเปล่าใบเตยอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะขอบคุณมากค่ะ เยี่ยมเลยนะคะนี่สัญญานะคะบางคนได้เซ็นสัญญาได้ต่อสัญญาในลักษณะของการทำงานนะคะหรือบางคนเนี่ยก็เป็นเรื่องของพันธสัญญาทางใจอาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานจดทะเบียนสมรสนะคะ สถานะความสัมพันธ์ชัดเจนอันนี้มันก็ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะในลักษณะของการที่มันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แม่หมอขอดูต่อสำหรับไหนดีอ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ มาคุยกันได้นะคะมาคุยกันได้ขอบคุณ Super Thanks นะคะค่าน้ำชากาแฟของแม่หมอ ขอบคุณมากเลยใครอยากดูดวงตามกำลังทรัพย์ก็พิมพ์ทักหานะคะ นะพิมพ์ทักหาดูดวงตามกำลังทรัพย์ค่ะแม่หมออะไรอย่างนี้นะคะทักหาได้เลยนะเปิดรับอยู่นะคะรับคำทำนายภายใน24ชั่วโมงนะคะไม่จำกัดคำถามนะเปิดอยู่เด้อผู้ใดสิเบื้องดวงตามกำลังทรัพย์กะทักมานะคะไม่มีขั้นต่ำนะตามกำลังทรัพย์ก็คือแล้วแต่คุณสะดวกคุณจะโอนกี่บาทก็ได้นะคะไม่ได้ว่านะคะถ้าอยาก guideline ชีวิตนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า Big Surprise จากจักรวาลที่เราจะได้รับคืออะไรนะคะแม่หมอขอเปิดต่ออีกสักหน่อย โอ้ Devil อีกแล้ววันนี้ ทำไม Devil มาบ่อยจังเลยอ่ะ The Magician แล้วก็ Justice คือบางเรื่องบางอย่างไม่ได้ว่าเราอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างเยอะเนาะอุปสรรคศัตรูการที่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้สมมติว่าเราอยากจะลดน้ำหนักอย่างเงี้ย เราต้องคุมอาหารให้ได้เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะที่ไพ่อยากจะเตือนก็คือเราจะต้องควบคุมใจของตัวเองให้ได้ทุกกรณีค่ะนะแล้วชีวิตจะดีมากเลยไม่มากแต่ให้กำลังใจด้วยความจริงจากใจค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยโอ้เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาชมใบเตยก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะนี่2ถ้วยนะ10ไม้แล้วก็1ดาบใบเตยว่าโดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของ connection partner หุ้นส่วนคู่ชีวิตดีแน่ดีแน่นอนนะคะความรักถ้าเจอความรักที่ไม่ดีก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรอ่ะจะหลุดพ้นเราจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของเราอย่างจริงๆจังๆที่แบบว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคนเนี้ยที่เราจะได้เจอกันนะคนที่ไม่ใช่ก็จะหลุดพ้นจากชีวิตเราไปนี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่แล้วใบเตยก็มองว่ามันก็ดีแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้วินัยใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเราก็ต้องวางแผนตรงนี้ให้ดีแล้วมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกอะไรอยู่ในลู่ทางที่ มันทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะที่เรามาแชร์เรามาพูดคุยกันนะคะก็มาถามได้นะคะใครมีคำถามอะไรถามได้เลยท้ายไลฟ์นะคะแม่หมอจะเปิดให้นะคะ มีคำถามแบบอยากจะถามก็คิดค่าครูคนละแชร์นะคะคอมเมนต์ก็คือพิมพ์ชื่อเล่นนะคะตามด้วยคำถามไปปิด1คำถามนะคะเฉพาะเจาะจงเดี๋ยวใบเตยจะ เปิดไพ่ตอบให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ตอบให้นะ มีคำถามถามได้นะคะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักหาหลังไมค์ได้เลยนะคะเพราะว่า ใบเตยรับดูดวงตามกำลังทรัพย์อยู่นะคะก็เป็นค่าครูที่ไม่มีขั้นต่ำนะคะคุณสะดวกจะดูเท่าไหร่ก็ได้นะคะไม่มีขั้นต่ำไม่จำกัดคำถามรับคำทำนายภายใน24ชั่วโมงนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะส่วนทำบุญเทียนเดือนกรกฎาคมนะคะใบเตยก็ เปิดอยู่นะคะ เปิดอยู่นะ มีชุดละ299แล้วก็399นะคะ การเงินคุณทักษพร การเงินเป็นยังไงอันนี้ถามให้นะคะ เปิดไพ่ใบน้อมรับคำทำนายพลังงานดีๆค่ะขอบคุณหมอใบเตยขอบคุณค่ะ โอ้การเงินดีค่ะอาจจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเข้ามาเรื่องการเงินนะคะได้รับ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเข้ามาเนาะก็ขอให้โชคดีนะคะวันนี้เดี๋ยวคงจะลงไลฟ์แล้วแหละเดี๋ยวใบเตยทำคลิปสั้นต่อนะคะ ใครอยากดูดวงนะคะก็จองมานะใครที่ เข้าไปชมกันในช่องทางอันนี้อยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆคือทุกๆช่องทางเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วย ใบเตยทำพอดแคสต์นะคะมันเป็นพอดแคสต์ที่เน้นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการ ส่งพลังงานดีๆให้คุณนะคะอันนี้ช่องใหม่นะฝากกดติดตามนะคะ Baitoey Kanjana 2324 The Real Vibe นะคะช่องนี้ก็จะเป็นพื้นที่ฮิวใจคุณอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนอยากฮิวใจเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้พี่ลุงถามเรื่องเงินค่ะแล้วก็งาน10ถ้วยพอไปพอมาพอฟังอยู่ ไม่ถึงขั้นติดขัดแต่อาจจะยังไม่ได้ฟูมากแต่ก็พอไปพอมาค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะวันนี้แม่หมอลงไลฟ์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะวันนี้ลงไลฟ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ